สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรเด็ดๆรู้ก่อนรวยก่อน เลขเด็ดไทยสามตัวตรงๆ สูตรง่ายๆย่อยๆสามสูตรค่ะ สูตรแรกนะคะจะเป็นหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกสิบล่างและบวกสามคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักร้อยบวกสิบบนสองครั้งบวกสิบล่างสองครั้งบวกหลักแสนและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ สูตรที่สามค่ะจะเป็นหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบนสามครั้งและบวกหนึ่งคงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดนะคะทุกคนว่าสูตรของเราเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้านะคะเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ดูได้ลุ้นกันค่ะเอาละค่ะเราก็คำนวณตัวเลขตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็น หนึ่ง บวกเจ็ด บวกหนึ่งบวกสามบวกแปดบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับยี่สิบสามค่ะใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นหนึ่ง บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกแปดบวกแปดบวกห้าและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับสามสิบเจ็ดค่ะใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นหนึ่ง บวกเจ็ด บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับสิบสองค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขสองค่ะและเลขเด็ดสามตัวตรงในงวดที่ผ่านมานะคะนั่นคือสามเจ็ดสองค่ะก็เป็นตัวเลขสามตัวตรงๆที่เข้ากันเลยนะคะกับสูตรนี้ค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเลขเด็ดสามตัวตรงในงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้กันเลยค่ะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมนะคะก็จะได้เป็น สามบวกเจ็ด บวกสอง บวกแปด บวกสามบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับยี่สิบหกค่ะใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นสามบวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกสามบวกสามบวกสาม และบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สูตรที่สามค่ะจะได้เป็น สาม บวกเจ็ด บวกสอง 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 บวกหนึ่ง คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบเจ็ด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ และเลขเด็ดสามตัวตรงในงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนที่เราคำนวณได้นะคะ นั่นคือ หกเจ็ดเจ็ด ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับเลขหน้าหลังนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดหกเจ็ด และ เจ็ดเจ็ดหก ค่ะ มาเลขคู่อีกแล้วนะคะ ในงวดนี้ยังไงก็ต้องตามรอลุ้นกันค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะ เป็นแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะ อยากสลับตัวเลขจับคู่ตัวเลขเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แอดหวังทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะ จะมีตัวเลขเข้าหรือว่าใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย